ฉันพร้อมสำหรับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้แล้ว
ฉันยังหาขีดจำกัดของตัวเองไม่พบเลย
คิดว่าชุดนี้จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นงั้นเหรอ มันนำมาแต่ความตายเท่านั้นล่ะ
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
ฉันพร้อมแล้ว
รอบที่หนึ่ง
เราอ่อนแอเมื่ออยู่แยกกันมารวมกันใกล้ๆ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังถูกยิงใส่ระวัง
ไปให้เร็วกว่านี้โจมตีเรา
เจอศัตรู
กำลังใช้ย
กำลังถูกยิงใส่ พบศัตรู ใช้ดอกชิวแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังชาร์จเกราะ
ระเบิด skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังถูกยิงใส่
กำลังจะมีศัตรูรุมโจมตีเรา
เจอศัตรู กำลังถูกยิงใส่ระวัง
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบานี่เลเวลสาม
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ปลดปล่อยความเจ็บปวด
ของไทยของเรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เจอศัตรู
กำลัง reload
วงแสงอยู่ไกลทีเดียวเรายังต้องไปอีกไม่น้อยเราอ่อนแอมาอยู่แยกกันมารวมกันใกล้ๆ
กำลังโดนยิงมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา กำลังขว้างฐานกระโดด
ฉันชาร์จเกราะอยู่ วงแสงอยู่ไกลทีเดียวเรายังต้องไปอีกไม่น้อย กำลัง reload
ได้เวลาไปแล้ว
วงแสงอยู่ไกลทีเดียวฉันจะไม่ยอมถูกเผาอยู่ที่ข้างนอกนี่ ที่นี่ กำลังปลดปล่อยความเจ็บปวด ดาวศัตรูบางส่วน ที่นี่ถูกโจมตี
กำลัง reload
ที่นี่ถูกโจมตี
Safe zone กำลังขยับ
มีคนอื่นมาแต่พวกเขาคงไม่ฉันด้วย
มี care package กำลังส่งมา
แค่แพ็กเกจเจ๋ง
น็อกดาวน์ศัตรูไปบางส่วน
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
เหลือศัตรูรายเดียว ฉันจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ
มีแม็กซ์ skill ultimate พร้อมแล้ว
ที่นี่ถูกโจมตี
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอดีตัว
เราอยู่กระจายกันไปหมดมารวมตัวกันเร็ว มีเครื่องสร้างไอเทมตกลงมาใกล้ๆ
เอาละทุกคน skill ultimate ของฉันพร้อมมีศัตรูอยู่ตรงนี้ กำลัง reload ระวังฉันกำลังถูกยิงใส่ กำลังถูกยิงใส่
แล้วกำลัง reload กำลัง reload ศัตรูถูกจัดการแล้ว
ฉันกำลังยิงตะพบเป้าหมาย
มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่
ทำได้ดี
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลังโจมตีเรา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
skill ultimate พร้อมแล้ว กำลังโดนยิง
กำลัง reload กำลัง reload ไปทางนี้
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload กำลังชาร์จเกราะของฉัน กำลังโดนยิงใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
มีศัตรูอีกสองรายมีศัตรูอยู่ตรงนี้
ทางกลับมาไม่ได้แน่ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เขาอ่อน
เจอศัตรู
เจอแม็กซ์วางพลังงานตรงนี้เลเวลสาม
กำลังยิงต่อสู้
นกแล้วหนึ่งรายกำลังชาร์จเกราะของฉัน กำลังกดปุ่มดีดตัว
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฟิคาเทมีอีกทีมกำลังโจมตีเรา
ระวังเราเจออีกทีม
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้วกำลังชาร์จเกราะเร็วเข้าเร็วเข้า
ฉันกำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี ทีมครึ่งหนึ่งหายไปแล้ว มีสิ่งมากมายที่ต้องหายไป
ต้องไปให้เร็วกว่านี้ กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว ได้เวลาไปแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังรักษาขอเวลาเดี๋ยว
เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
กำลังพุ่งไป
skill ultimate พร้อมแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า หยุดเตรเตรไปทั่วเราจะเคลื่อนที่ไปพร้อมกัน
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
กำลังพุ่งไป
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้
กำลังกด
เจอศัตรู
กำลัง reload กำลังถูกโจมตีศัตรูรุมโจมตีเรา
กำลังโจมตีเรา
กำลังพุ่งไป ฉันชาร์จเกราะอยู่ รอสักครู่ กำลังรักษา มีศัตรูอีกสองรายพวกนั้นจะมาหยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉันไม่ได้จัดการศัตรูได้กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ต้องรักษาตัวกำลังหยุดอยู่กับที่
กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload
เราอ่อนแอมาอยู่แยกกันมารวมกันใกล้ๆ มี hop-up ตรงนี้
กำลัง reload
skill ultimate พร้อมแล้ว
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
กำลังกดปุ่ม
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลังรีโหลด
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม กำลังชาร์จเกราะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังรักษาขอเวลาเดี๋ยว
มีพานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม
กำลังโดนยิง
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอ่อนแอเมื่ออยู่แยกกันมารวมกันใกล้ๆ
กำลังโดนยิงช่วยด้วยได้โปรด
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มี care package กำลังส่งมา
พวกเขายิงใส่ฉันกันเหรอ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ กำลังถูกยิงใส่
คว้า banner นั่นซะ
พบศัตรู
กำลังพุ่งไป
กำลัง reload ฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
รอบที่สามเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload
กำลังขว้างระเบิดเธอไหม ระเบิดมือ grenade
เฮ้ยเจอศัตรู กำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ
ฉันไม่ถูกโจมตี กำลังถูกโจมตีกำลัง reload
เจอศัตรูกำลังยิง
ระเบิดมือระวัง
กำลัง reload กำลัง reload
พวกนั้นจะไม่หยุดสิ่งที่เหลือจากครอบครัวของฉัน ฉันจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะเหลือแค่หนึ่งนาทีไปที่วงแสงเร็วเข้ากำลัง reload
เจอศัตรู กำลัง reload กำลัง reload แบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เพื่อเข้าที่นี่ถูกโจมตี ฉันต้องการให้ทีมสุดท้ายหายไปได้ยินไหม
เราได้เข้าทีมแล้ว พบเป้าหมาย มีแบตเตอรี่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ เหลือสิบวิไปที่วงแสงเร็วเข้า มี Phoenix Kit ตรงนี้ ฉันชาร์จเกราะอยู่
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม กำลัง reload ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีเครื่องสร้างไอเทมตกลงมาใกล้ๆ
มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม กำลังถูกยิงใส่
แล้ว
ต้องการความช่วยเหลือทางนี้กำลัง
ฉันถูกน็อก
reload ฉันถูกน็อก
ความถูกชั่วคราว มีพานท้ายตรงนี้เลเวลสาม
รอบที่สี่
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
safe zone
ลุกขึ้น คนตายไปก็ไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน
อ่าขอบคุณนะ กำลังรักษา
ที่นี่ถูกโจมตี
กำลังถูกยิงใส่ฉันถูกน็อก
กำลังต่อสู้ กำลัง reload ลุกขึ้น คนตายไปก็ไม่มีประโยชน์สำหรับฉัน
อ่าขอบคุณนะ ต้องรักษาตัวกำลังหยุดอยู่กับที่
ฉันถูกกำจัด ถาวรจะไม่ยอมหยุดตอนนี้หรอกนะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
กำลัง reload
กำลังชาร์จเกราะ ต้องรักษาตัวกำลังหยุดอยู่กับที่
ใช้งาน Phase Chamber ที่นี่ถูกโจมตี กำลังถูกโจมตี กำลังแฟลชกลับ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวงแสงแล้ว ปล่อยให้พวกนั้นประมาทเราต่อไป
พบศัตรู
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมา ระวัง frag grenade
กำลังถูกยิงใส่ และกำลังชาร์จเกราะ
จาก
คริปตัน item กำลังหล่นลงมาจากฟ้า
คนสุดท้ายก็ถูกกำจัดท่าใดที่ทำลายไม่ได้